ยุ่งทั้งวันเลยนะครับวันนี้ไปขึ้นศาล ที่ต่างจังหวัดนะครับไปที่จังหวัดสมุทรสงคราม นะครับไปว่าความคดีสำคัญคดีเกี่ยวกับเรื่อง ตำรวจจำนวนประมาณห้านายเข้าไปค้นบ้าน ประชาชน นะครับนะก็คงไม่ต้องบอกฮะจังหวัดไหนนะ เป็นตำรวจกลุ่มหนึ่งนะครับประมาณสักห้าคนกับพวกอีกสองคนเจ็ดคนเข้าไปค้นบ้านประชาชน คราวนี้ในการเข้าไปค้นบ้านประชาชนเนี่ยปรากฏว่า ไม่มีหมายค้นไม่มีหมายจับ นะครับก็เข้าไปค้นเลยครับ แล้วก็ มีการทำร้ายร่างกายมีการบังคับ ให้เปิดตู้เซฟค้นบ้าน นะครับ นะครับพอค้นเสร็จปุ๊บ นะก็ไม่พบหลักฐานการกระทำความผิดไม่พบยาเสพติดไม่พบของผิดกฎหมาย นะครับนะแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายแล้วก็จับตัวลูกชายเจ้าของบ้านไปด้วยพอจับตัวไปเรียบร้อยก็ เอาไปไว้ที่เซฟเฮาส์ นะครับเอาไปไว้ที่เซฟเฮาส์แล้วก็เอาไปขังไว้ ขังเสร็จแล้วก็มัด เอาถุงดำคลุมหัว นะครับนะหลังจากนั้นก็พยายามที่จะ ใส่ถุงดำแล้วก็ปิดปากเพื่อให้หายใจไม่ออก บังคับให้บอกมาว่าให้ช่วยในการล่อซื้อยาเสพติด นะครับนะ นะครับ ปรากฏว่าตัวผู้เสียหายนี่ก็ไม่ยอมล่อซื้อยาเสพติด นะครับนะก็เอาขังไว้ทั้งหมดประมาณหกชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวออกมานะครับปล่อยตัวออกมาทางผู้เสียหายก็ ไปจ้างทนายฟ้องร้องดำเนินคดีที่ศาลอาญาทุจริต นะครับก็เปลี่ยนทนายมาแล้วสองคนผมก็เป็นทนายคนที่สามก็เข้าไปช่วยเขา อันนี้เล่าให้ฟัง วันนี้ศาลท่านได้ทำการไต่สวน นะครับไต่สวนโดย นะเอ่อใช่ระบบไต่สวนคือศาลเป็นคนถามพยานเองนะครับไต่สวนพยานได้ปากเดียวนะครับเนื่องจากมีวงจรปิด นะมีใบรับรองแพทย์มีบาดแผลที่ตัวร่างกายแล้วก็ผู้เสียหายยืนยันนะครับเบิกความสอดคล้องกับกล้องวงจรปิด ในบ้านที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้น เนี่ยตำรวจนี่ก็ไม่ไม่รู้ท่าไหนนะเข้าไปไม่ดูตาม้าตาเรือมีกล้องวงจรปิด นะครับก็โดนศาลไต่สวนเสร็จแล้วสั่งมีมูลในวันนี้นะครับ นะก็มีข้อหาทำร้ายร่างกาย ข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับแล้วก็ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวก็โดนไปสามข้อหามีมูล ตำรวจทั้งห้านายก็ต้องประกันตัวกันในนัดหน้านะครับนะก็นัดกันอีกทีก็ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะไม่กี่วันนี้นะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาอะไรเนี่ยประมาณสองเดือนนี้ก็จะจำเลยก็จะต้องมาศาล ก็จะมาดูว่าจำเลยจะสู้คดีหรือจะต่อสู้ยังไงอันนี้ก็คดีมีมูลก็กลายเป็นว่า ข้าราชการตำรวจทั้งห้านายนี่ก็ต้องคดีฮะอันนี้ก็เป็นคดีสำคัญเลยฮะอันนี้เล่าให้ฟังนะฮะก็คงไม่ต้องบอกว่าตำรวจที่ไหนยังไงนะครับอันนี้เล่าให้ฟังก็ตำรวจก็ต้องมาสู้คดีกันต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นการที่ตำรวจจะไปค้นบ้านใครนั้นต้องมีหมายนะครับ ต้องมีหมายค้นต้องมีหมายจับนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็เข้าไปค้นบ้านเขา นะครับนะก็มีหลายคดีที่ว่าไปค้นบ้านเขาเนี่ยถ้าไม่มีหมายเขายิงสวนกลับมาก็จะตายฟรีนะครับ นะผมก็มีเพื่อนเป็นตำรวจนะครับถึงแม้เป็นทนายแต่มีเพื่อนเป็นตำรวจเยอะก็ฝากพี่น้องตำรวจในการจะเข้าตรวจค้นบ้านคนก็ต้องขอหมายศาลให้เรียบร้อย นะครับอย่าไปอ้างว่ามีบัตรปปสนะครับ คดีนี้ทนายความตำรวจก็ พยายามจะถามค้านว่ามีบัตรปปสนะ ศาลก็ท่านบอกว่า ก็ต้องเอาไปใช้ในชั้นสืบพยานแล้วเพราะอะไรเพราะดูแล้วมันมีมูลแล้ว นะครับบัตรปปสนี่ไม่ใช่ว่ามีบัตรแล้วจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่นะ ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับไม่ใช่ว่าตำรวจจะค้นบ้านใคร แล้วก็จะอ้างว่ามียาเสพติดจะอ้างว่ามียาเสพติดถ้าเข้าไปแล้วมีก็แล้วไปแต่ถ้าเข้าไปแล้วไม่มีเนี่ยมันจะซวย นะครับนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ก็คนดูอยู่ทาง Facebook ก็สอง สอง เค ก็ สองพัน ทาง YouTube ก็หกร้อยกว่าคนทาง Facebook ก็ ทาง TikTok ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคน นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจจะค้นบ้านใครก็ให้ดูไว้ในคดีนี้ก็ นะศาลอาญาทุจริต นะครับก็คงไม่ต้องบอกว่าภาคไหนแล้วกัน นะครับก็สั่งมีมูลแล้วครับตำรวจก็ต้องมาประกันตัวนะต้องคดีก็อาจจะโดนสอบวินัย ก็ไม่รู้ว่าต้องออกจากราชการหรือเปล่าหรือยังไง นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ นะ กล้องวงจรปิดมันมัดแน่นมันลำบากอะดูคดีนี้ก็ ก็แล้วแต่ตำรวจจะไปต่อสู้คดีอย่างไรก็ตอนนี้ก็ นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นคดีที่อยู่ในความ อ่า อ่าสนใจ อ่ากับอ่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังและพี่น้องประชาชน อ่าได้ประโยชน์ นะครับ นะนะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้ประโยชน์เพราะนั้น บ้านใครตำรวจเข้าไปไม่มีหมายค้นหมายจับก็ระวังครับ นะครับแล้วค้นแล้วจับไปค้นแล้วไม่มีของกลางดันจับตัวเขาไปอีก เอาไปเซฟเฮาส์ นะปกติเวลาจับใครเนี่ยก็ต้องจับเสร็จแล้วต้องไปส่งโรงพักไม่ได้ส่งเซฟเฮาส์นะฮะ เซฟเฮาส์เนี่ยเอาไปส่งไม่ได้นะ ศาลฎีกาเคยตัดสินแล้วใครก็แล้วแต่นะครับนะนะครับ นะ นะครับจะจะไปส่งเซฟเฮาส์ไม่ได้นะครับนะนะครับจับตัวแล้วต้องไปส่งโรงพัก ไม่ใช่จับเสร็จบอกเอาไปขยายผลในเซฟเฮาส์ไม่ได้นะครับไม่มีกฎหมายให้ทำได้นะ นะครับเซฟเฮาส์มันมันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นที่สำหรับเชือด สำหรับตบทรัพย์ มากกว่าเพราะนั้นพี่น้องตำรวจก็ระมัดระวังตัวกันหน่อยนะครับ นะครับนะนะฮะนะครับเข้าใจนะครับอืมอืม นะครับนะนะครับเอาว่ากันไปนะครับอืม นะครับว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจและก็เป็นคดีที่ใกล้ตัว นะนะครับ นะฮะอันนี้ก็ฝากฝากกันไว้ก็คือเรื่องแรกนะครับอ่านะครับ นะครับนี่อะไรครับจากประเทศอังกฤษสวัสดีดูทุกวันจากอังกฤษสวัสดีครับ นะครับก็ปัญหาเรื่องโควิดนะครับวันนี้ก็มีข่าวนะฮะ ใครได้ติดตามข่าวบ้างนะครับอืม นะครับนะนะครับอืม เอ่อจุกรูนะครับจากออสเตรเลียนะครับ นะแล้วก็หลายๆที่นะครับสวัสดีกันนะครับ นะปกติดูย้อนหลังวันนี้ดูสดเลยทางทาง TikTok นะครับวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จะสองร้อยแล้วเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ นะครับนะสบายใจนะครับสบายใจนะครับอืมอืม แชร์ก่อนนะครับเข้ามานะครับวันนี้มีอะไรผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเลยวันนี้นะ นะครับนะครับนี่ครับมีคนบอกมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดก็ไล่ออกติดคุกออกราชการก็จะเป็นอย่างนั้นนะถ้ามีความผิดนะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการมีมูลก็คงจะต้องว่ากันต่อไปนะครับนะครับแชร์แล้วนะครับ มหาสารคามชัดเจนขอบคุณมากครับทุกที่ครับจุกรูจุกรูก็เข้ามาแล้วก็แชร์กันนะครับแชร์กันเยอะๆนะครับนะ นะครับ อืมนะครับ อ่าเชิญนะครับอืม เอาละครับเดี๋ยวผมจะดูซิว่าวันนี้มันมีอะไรบ้างครับนะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หน่วยงานที่จะมาร่วมกันจัดหาวัคซีนทางเลือก นะครับวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ นะครับเป็นเรื่องที่ดีที่มีจะมีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นะครับที่จะมาร่วมกันจัดหาวัคซีนทางเลือก นะครับอันนี้เป็นข่าวดีนะครับ นะครับนายแพทย์นิธินะครับเลขาธิการเนี่ยนะครับก็นะครับว่าเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวเลือกในการหาวัคซีนก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้ประโยชน์ นะครับเนี่ยหน่วยงานนี้ก็อยู่ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะครับ ก่อนถึงแยกหลักสี่ นะครับเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นตามพรบราชวิทยาลัย จุฬาภรณ์สองห้าห้าเก้านะครับดีครับอันนี้เป็นข่าวที่ดีนะ นะครับก็ถือว่า จะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะมาช่วยรัฐบาลในการจัดหาวัคซีนเพราะตอนนี้รัฐบาลก็ นะ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการหาวัคซีนเหลือเกิน นะครับทั้งนายกกับนะอนุทินก็ไม่รู้ ยังไงตกลงกันยังไงรู้นะ นะครับนะเดี๋ยวพูดอย่างอีกวันพูดอย่างอะไรต่างๆประชาชนก็จะสับสับสนนะ ตกลงเราพร้อมแล้วตกลงหมอพร้อมอ่ะตอนนี้หมอหมอจะพร้อมหรือเปล่าอะไรต่างๆนี่มันก็จะยุ่งกันไปหมดแล้ว ยังจะต้องลงทะเบียนกันต่อไปไหมหรือชะลอหรือว่าจะกระจายวัคซีนกันแบบใหม่ตามหลักเกณฑ์ใหม่หรือมีหลายหลักเกณฑ์ นะครับตอนนี้บ้านเมืองมันก็ค่อนข้างจะสับสนนะ บางทีพูดพูดไปแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยน นะเปลี่ยนจากสิ่งที่เราพูดไปพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็เริ่มสับสน นะครับแต่ก็อย่างไรไงก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ คนที่มีหน้าที่ในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ไม่ว่ารัฐบาลหรือใคร นะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันจะงงกันไปหมดแล้วจะเอายังไง นะจะลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนจะ walk in หรือว่าจะกระจายวัคซีนแบบไหน วัคซีนจะมาเมื่อไหร่จริงๆแล้วเราเหลือกี่ยี่ห้อตอนนี้ประชาชนก็เริ่มจะงงงกงกงแล้ว นะถึงเวลาที่กำหนดไว้จะได้ฉีดไหม นะครับตอนนี้มันก็ชัก จะเริ่มสับสนแล้วบ้านเมืองนะนะครับอ่านะครับอืม อืม เอ่อ นะครับอืม นะครับ นะตอนนี้มันก็จะเริ่มวุ่นวายแล้วนะครับ นะครับก็ไม่รู้จะอะไรยังไงนะครับก็ นะยังไงไงรัฐบาลหาทางฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ นะวัคซีนทางโล่งทางเลือกอะไรยังไงเนี่ย นะครับก็นะฝากดูแลด้วยแต่ก็ยังมีข่าวดีที่มีราชวิทยาลัยมานะครับ สามารถนำเข้าวัคซงวัคซีนรายได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มบอกแล้วครับวัคซีนต้องหลากหลายทั่วถึงรวดเร็วทันการนี่เพื่อไทยเขาว่านะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ อืมนะครับ ก็ก็ดูกันต่อไปนะครับ นะครับสอบแล้วจ้าไม่พบคนติดตามรัฐมนตรีเบ่งใส่บุคลากรทางการแพทย์จากไทยโพสต์ นะนะครับไม่พบคนเบ่งนะ นะครับนะ นะครับ ประธานกรรมาธิการกิจการสภาตรวจสอบแล้วไม่มีนะ ไม่มีใครเบ่งนะอ่าก็ว่ากันไป นะครับส่วนใหญ่มันก็จะหาคนเบ่งยากนะเบ่งรัดคิวอะไรต่างๆเนี่ยฉีดโควิดก่อนมันมันหายากอ่ะหาพยานยาก นะครับก็ดูกันต่อไปว่าสถานการณ์วัคซีนมันจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับ นะวันนี้ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนก็ยังสับสนอยู่ นะครับนะประชาชนตอนนี้หลายคนก็อยากฉีดแต่ว่า วัคซีนอยู่ไหนนะครับและจะฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรจะมีทางเลือกไหมจะมาเมื่อไหร่ นะครับนะอำนาจในการตัดสินใจตอนนี้มันอยู่กับใครเท่าที่ทราบว่าอยู่กับลุงตู่ นะอนุทินมีอำนาจอยู่ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ นะครับ ต้องพูดต้องคุยกันอีกต่อไปนะครับก็ยังไงไงก็ฝากนะครับ ฝากครับฝากนายกนะครับ นะฝากนายกนะครับดูแลนะครับ นะครับดูแลนะครับฝากดูแล ดูแลนะครับเรื่องวัคซีนเมื่อไหร่จะได้ฉีดประชาชนรออยู่ แล้วก็บอกความจริงกับประชาชนว่าตอนนี้เรามียี่ห้ออะไร หรือมีแต่ชิโนแวคหรือแอสตราเซเนกามีไหมจอห์นสันมีไหมโมเดอร์นามีไหม นะครับ นะดูจากข่าวจากอะไรต่างๆสนุกเนี่ยนะครับ สนุก ดอท คอม เนี่ยบอกราชวิไลจุฬาภรณ์เตรียมจัดซื้อวัคซีนทางเลือกชิโนฟาร์มนะเราก็ดูนะครับ นะครับมีหลายยี่ห้อก็ดีครับ นะนอกจากรัฐบาลมีบุคคลอื่นจัดหาได้ผมว่าดีนะฮะ นะครับขอให้มันมีนะครับพี่น้องครับอืม นะครับอยากให้มีครับหลากหลายครับ นะเพราะว่าแต่ละวันนี่ก็ตายทุกวันตายตายตายนะครับ ถ้าช้ามันจะตายกันทั้งหมดนะครับก็ฝากท่านนายกนะฝากนะพวกคณะผู้บริหารเร่งหน่อยนะครับเร่งหน่อย นะครับนะคนจนมีสิทธิ์เลือกไหมเนี่ยประชาชนถาม นะครับหลายๆคนนะคน วี ไอ พี ทั้งหลายก็ได้ฉีดไปแล้วประชาชนจะได้ฉีดเมื่อไหร่ นะครับนะ นะครับหลายๆคนบอกเริ่มชักไม่แน่ใจเลย ครับอาจารย์นะครับเนี่ยเนี่ยหลายๆคนเริ่มไม่ไม่แน่ใจก็ฝากท่านนายก ลองดูที่เรื่องวัคซงวัคซีนจะยังไง ทำไมพูดไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาประชาชนถาม นะนะพูดแล้วทำไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาประชาชนสับสน นะครับอืมนะครับนะ นะครับนะอืม อืม นะครับ นะนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเรื่องต่อไปก็พูดเรื่องกระท่อมกระท่อมยาเสพติดประเภทที่ห้าเห็นบอกอีกประมาณเท่าไหร่สามสิบวันหรือเก้าสิบวันเนี่ย นะใครที่ดื่มน้ำกระท่อม นะครับนะใครใครที่ดื่มใครใครที่ดื่มน้ำกระท่อมนะฮะหรือใครที่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องกระท่อมกระท่อมเนี่ยก็จะไม่มีความผิดตามกฎหมายไปแล้วนะเรื่องกระท่อมมันก็จะโดนปลดออกบัญชียาเสพติด นะครับผมก็ไม่รู้ว่าสามสิบวันหรือเก้าสิบวัน นะครับนะเอ่อนะฮะ ว่าว่าสามสิบวันหรือเก้าสิบวันไม่แน่นะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยก็กระท่อมก็จะไม่มีความผิด คราวนี้กระท่อมไม่มีความผิดพวกเด็กและเยาวชนจะเสพน้ำกระท่อมกันทั่วไปไหมอันนี้ก็ฝากรัฐบาลดูแลด้วยนะครับ นะครับดูดูแลกันด้วยอืมกระท่อมไม่ผิดกฎหมายแป้งผิดไหมถ้าแป้งมันไม่ผิดกฎหมายแล้วครับ แต่ถ้าเฮโรอีนแล้วบอกเป็นแป้งอันนั้นผิดนะ นะครับแป้งมันนะครับแป้งมันก็เป็นคำล้อเลียน นะครับล้อเลียนคำพูดของท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่ง นะที่ท่านพูดในสภาว่ามันคือแป้งนะครับเนี่ยก็เป็นคำล้อเลียนอ๋อเก้าสิบวันนะมีคนบอกแล้วนะก็หมายความว่าเก้าสิบวันหลังจากประกาศในราชกิจจากระท่อมก็ไม่ผิดกฎหมาย นะครับ นะเนี่ยเนี่ยมีคนบอกแล้วหลังจากประกาศพืชกระท่อมเก้าสิบวัน นะคุณอะไรคุณสามารถนะครับขอบพระคุณมากครับ นะครับผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับมันต้องไปอ่านมันเยอะแยะนะก็ติดติดตามข่าวสารก็ช่วยกันนะครับ เอ่อนะครับ อืมนะครับก็ว่ากันไปนะ ตอนนี้กลัวโควิดก็กลัวแต่ที่กลัวมากที่สุดกลัวอดตาย นะครับนะครับกลัวอดตายนะครับเพราะว่ามันไม่มีจะกินเลยผมไปต่างจังหวัดเนี่ยอย่างวันนี้ไปสมุทรสงครามเนี่ยนะโอ้โหมันมันมันบ้านเมืองมันเงียบ ร้านอาหารดังๆอะไรวันนี้ไปเนี่ยร้านซีฟู้ดมีผมนั่งอยู่โต๊ะเดียวและข้างๆอีกโต๊ะนี่มีสองคน แล้วเขาจะไปอยู่กันได้ยังไงนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันแบบนี้อาหารทะเลร้านดังๆบรรยากาศดีๆแถวอัมพวาแถว สมุทรสงคราม แล้วครับมันแย่ไปหมดนะสงสารเขา ก็ไปเจอลูกน้องเก่าขายข้าวมันไก่อยู่หน้าศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสงครามไม่เจอกันประมาณเกือบสี่สิบปีเข้ามายกมือไหว้บอกพี่เดชาครับจำผมได้ไหม นะผมโก้ลูกน้องเก่าโอ้โหกูจำไม่ได้เลยสมัยนั้นผมเป็นผู้จัดการฝ่ายกฎหมายของบริษัทนักสืบ มันจำไม่ได้ละเกือบสี่สิบปีแล้วก็จำผมได้นะเข้ามายกมือไหว้ขอถ่ายรูปเลย นะครับเป็นร้านข้าวมันไก่อยู่ตรงข้าม นะศาลหลักเมืองฮะใครแวะก็ไปกินหน่อยนะครับลูกน้องเก่าผมก็เป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ โอ้คนเราเนี่ยมันมันผ่านไปนะผมก็จะหกสิบปีแล้ว